สวัสดีค่ะ คุณแหม่มรีวิวคลิปนี้มาพาดูกระเป๋ากระเป๋าตังค์สั้นนะคะ ไซส์ หนึ่ง เอส นะคะ ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นแคนวาสเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะคาดเขาเรียกว่าคาดหนังนะคะ เขาก็จะมีหลายสีเนาะ อันนี้เป็นสีเหลืองออกเหลืองแก่ๆหน่อยอะนะคะ ตรงนี้เป็นหนังหนังแท้ค่ะ ด้านหลังนะคะไซส์นี้ฮิตนะคะ ขายดีนะคะ มันราคา เออ ไม่ ไม่ต้องคิดมาก ก็เป็นเจ้าของได้เนาะ อะไหล่ตัวนี้สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูก่อน เป็นอะไหล่ลมควันนะคะ ออกเทาๆ ควันๆนะคะ ซึ่ง ซึ่งคิดว่ามัน มันดูคลาสสิก กับ กับตัวสีเหลืองตรงนี้นะคะ สวยค่ะ สวยสวยด้านใน ก็พอใส่เงินได้สบายนะคะ แล้วก็อาจจะต้องพับใส่บัตรได้สองช่องนะคะ เหรียญก็หย่อนหย่อนไป ใครที่แบบเออไม่ชอบพกกระเป๋าใหญ่นะคะ กระเป๋าสะพายใหญ่ ก็มีใบนี้บางๆเบาๆ เป็นกระเป๋าเงินไว้ กระเป๋าใส่บัตรไว้ก็ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ อันนี้คือชื่อรุ่นเขา ห้าแปดศูนย์สามห้า นะคะ กากีฮันฮอนนี่นะคะ ได้มาสีเดียว มีแค่กะเนาะ ไปแล้วค่ะ มารีวิวให้ดู ข้างในสวยค่ะ สีเหลืองสวยเหมือนกัน เอ้ย ลืมดูเนาะ อันนี้คือผ้า โลโก้ผ้านะคะ Cambodia ค่ะ ตรงนี้บอก Cambodia โอ้ ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีคลิปนิดนึง มาดู มารีวิวให้สั้นๆค่ะ เผื่อใครกำลังมองรุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากติดตามหน้าเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ